หมู่11โดนเต็มเต็มเลย
เอามือถือออกมาถ่ายนะครับเอามือถือออกมาถ่าย
ยิ่งใหญ่
และเผยแพร่ออกไป ทางโซเชียลมีเดียนะครับให้เขารู้ว่าภูหลวงของเรามีงานไหลนะครับผมงานไหลกันดอนของอำเภอภูหลวงได้เกิดขึ้นแล้วอย่างยิ่งใหญ่อลังการ ปัดโทมวนเทนหมู่11มวนเทน สักครู่จะเป็นการแสดงของนางรำนะครับผม ตอนนี้นะครับพญาช้างก็ได้พ่นน้ำ ให้ความชุ่มชื่นกับชาวภูหลวงและก็ยังมี ฟองอย่างเล่นฟองอย่างสนุกสนานนะครับผมมาบ่เคยเห็นจักรยานการไล่อย่างเลยของบ่มีเด้อมีแต่งานไล่ภูหลวงพี่น้องโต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  อลังการครับผม ซึ่งวันนี้เราชาวภูหลวงได้รับเกียรติจากพ่อเมืองนะครับ ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดเลยท่านชัยพจน์ จรูญพงษ์เดินทางมาเป็นประธานโดยตรงเลยนะครับผม ลำดับต่อไปให้นางรำทั้ง13หมู่จัดแถวเตรียมตัวทำการแสดงนะครับผม มองไปมองไปก็สิตายคลิป
หมู่11หมู่11ตั้งแถวเลยจ้า
ตั้งแถวจากไหนเหมือนผมมีมองให้ตังกันเด็กน้อยยืนพื้นทีแล้วนะ
ขออนุญาตเที่ยวไปรุ่นหนาไปที่แปลงเดี๋ยวเด้อครับท่านผู้บริหารเอาไว้รุ่นเอาพ่อปลอครับผมเอาพ่อปลอเอาไว้รุ่นออกไปได้เนี่ย
อพปรสห
โอ้ย
ตำรวจทหารมาไว้รุ่นออกไปแน่คนกว่าหนาเวที
วัยรุ่นเริ่มมีการบ่พอใจแล้วเป็นอย่างมาเปิดหน่อยเทศสั้นบ้าง
โอ้ยจะได้แสดงง่ายบ่เนาะบัดนี้เนาะ
ออกสักก่อนละออกสักก่อนน้อยน้อยตัวน้อยออกสักก่อนน้อย ออกหน่อยเดี๋ยวน้อยตัวน้อยออกก่อนน้อย
โอ้ยลูกกูได้มาออกไปค่อยแหน่อีหอยแม่เขาเอ่ย
น้อยน้อยแค่แดงๆนะออกก่อนน้อย
มาเอาลูกออกไปแน่ลูกล้านผู้ใดออกไปแน่ได้เสียเด็ก
แดงๆนี่ออกไปก่อน
อันนี้โมเมนน้อยมาอันนี้เขาเติบแล้ว
เติบ13หมู่บ้าน
ลำเพินภูหลวงพี่น้องประกอบไปด้วย13หมู่นำกันครับผม
อยากพี่น้องครับเจ้าผู้หอได้แล้ว
บรรยากาศดีดีครับผมตะเวนกำลังสิโต๊ะดิน วันนี้ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดเลยเดินทางมาเป็นประธานครับผมท่าน ชัยพจน์ จรูญพงษ์ แล้วก็ประกอบไปด้วยท่านนายอำเภอพรทิพย์คล้ายชม ท่านมนูญมุตนามนายกภูหอครับผม แล้วก็นายกไล่ตำบลนำกันครับนี่นะผู้หลักผู้ใหญ่ของอำเภอภูหลวงครับ ท่านสสสลัน พิมพ์สุวรรณ
นักข่าวว่ายิ้มแน่นักข่าวว่ายิ้มแน่
นายกเลยวังไส้ครับนายกเลยวังไส้
ตอนนี้ท่านสส ตอนนี้ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดเลยท่านนายอำเภอท่านสส
ผู้ว่าฟ้อนพี่น้องผู้ว่าฟ้อน
ท่านหัวหน้าส่วน
ผู้ว่าราชการจังหวัดเลย
โอ้ยมวนหลาย
แล้วก็ท่านนายกครับนายกอบต.ภูหอ ท่านสสสลันพิมพ์สุวรรณ แล้วก็ท่านนายอำเภอพรทิพย์คล้ายทรงครับผม ท่านนายกแก้งชีภูมิครับ ก็ผู้หลักผู้ใหญ่ครับผมท่านท้องถิ่นภูหลวง โอ้ผู้ว่าลงมาป้อนนำพี่น้อง ตอนนี้ท่านผู้ว่าฟ้อนมาถึงหมู่ 12 บ้านศรีวนลำเพลินภูหลวงจบสิ้นไปแล้วแต่เหลืออีกหนึ่งผลงานเพลงนะครับผม ลืมฮูดซิบ ลืมฮูดซิบ
เสียงปรบมือสวดๆ เรียบร้อยครับ กับชุดการแสดงของพี่น้องเรา